สวัสดีครับพี่น้อง ช่องสมภารอีสานบ้านเฮาครับผม นี่มา ถ่ายรถเข็น เก็บยางก้อนถ้วยให้พี่น้องเบิ่งใหม่ครับผม คลิปที่ลงไปก็บ่ทันได้เสร็จสมบูรณ์ปานใดครับผม แต่ตอนนี้ก็ เสร็จสมบูรณ์เรียบร้อยแล้วครับผม ผม มาถ่ายรายละเอียดให้พี่น้องเบิ่งอีก การทำนะครับ เราจะเจาะน็อต รูน็อตตรงนี้นะครับ รูเพลา เพลาล้อนะครับ ใส่แหวนนะครับ ใส่แหวนทั้งสองด้านนะครับ ใส่แหวนข้างนี้ก็ใส่แหวนข้างนี้นะครับ ถ้าบ่ใส่แหวนน็อตเราอาจจะ ลุบเข้าไปได้ครับ เพราะว่า เหล็กกล่องนี่มันก็ อาจจะยุบเข้าไปได้ครับ อันนี้ก็ จับเข็นนะครับ เราก็ต้องมีเหล็ก ตัวค้ำ ค้ำ ตัวนี้ครับ ค้ำแนวอยู่ครับ เหล็กประกับค้ำยันไว้ครับ ใต้ท้องครับผม ใต้ท้องก็ต้องมีเหล็ก มีเหล็กตัวหนึ่งครับ ยึดไว้บ่ให้เหล็กมันแบะออกครับ ยึดยิงน็อตไว้สองตัวครับผม ขาตั้งดินนะครับ จะเอาไม้ไผ่ สอดเข้าไปข้างในครับผม ขาตั้งดิน เพื่อ เวลารับน้ำหนัก จะได้บ่หักครับผม เอาไม้ สอดใส่นะครับ จะยิงน็อตครับ เวลาเอาถังตั้งครับ หม้องนี้เอาผูกเชือกเอาก็ได้ครับ ผูกเชือก อันนี้เป็นมีเนียมครับผม มีเนียมน้ำตู้เสื้อผ้าเก่าครับผม เหล็กกล่องนี่ก็เป็น คานเตียงเก่าครับผม คานเตียงคานที่นอนครับผม เหล็กตัวนี้ เหล็กผ้าใบกันสาด ที่พังแล้วนะครับ กันสาดมันพังแล้ว เก็บมาใช้ครับ ผมจะได้ซื้อแต่ ของงอครับ ท่อแป๊บก็เหลือใช้ ท่อแป๊บเหลือใช้ครับผม ของงอนี่ ซื้อมาละสามบาทครับผม อุปกรณ์กับสว่านครับผม เลื่อยตัดเหล็กผมเอา เลื่อยตัดเหล็กตัวนี้นะครับ ใช้ตัดเหล็ก แบบนี้นะครับ บ่ได้ใช้ เครื่องตัดนะครับ ตัดเองครับ แต่ว่า จะมีใช้ลวด รัด อยู่สองจุดนะครับ ใช้ลวด เพราะว่าน็อตน็อตเบิดครับ ก็เลยใช้ลวด ยิงน็อตล็อกไว้ แข็งแรงดีครับพี่น้อง ขึ้นนั่งเบิ่งแล้ว นี่ครับยิงน็อตลงไป ครับก็ขอบคุณครับสำหรับเข้ามารับชมครับผม ผู้ที่เข้ามารับชมขอบคุณพี่น้องหลายๆครับผม น็อตยิงบ่ถึงก็ ผมจะเจาะ เจาะตรงนี้ครับ แล้วจึงยิงน็อตลง ขอบคุณพี่น้องที่เข้ามารับชมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้อง ขอบคุณครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ